น้องอ๊อฟจากทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ยินดีด้วยครับ เยี่ยมยอดมากจริงๆนะฮะ สมแล้วจริงๆนะครับที่ เขาเป็นตัวเต็งตั้งแต่รอบออดิชั่นมา เยี่ยมยอดครับ และคราวนี้ครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจนะครับ แชมป์หมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยคือน้องอ๊อฟสุรพลจากทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยินดีด้วยครับ เยี่ยมยอดครับเสียงมา และลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญพี่หน่อยครับมอบรางวัลให้กับแชมป์ของเราด้วยนะครับ เอาละฮะ และสำหรับแชมป์ของเรานะครับ น้องออฟจะได้รับเงินรางวัลสามแสนบาท เชิญพี่หน่อยเลยครับเชิญพี่หน่อยเลยฮะ พี่หน่อยครับขออนุญาตรีบเร่งเดี๋ยวเวลาจะไม่ทันครับ และมอบเงินรางวัลนะครับให้กับรองแชมป์นะครับอ๋อเดี๋ยวสักครู่นะฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องออฟครับ และแน่นอนครับสำหรับรองแชมป์ของเราทั้งสามท่านจะได้รับเงินรางวัลจากทีมงานนะครับเอ้ยจากรายการของเรานะครับหนึ่งแสนบาท ขออนุญาตนะ มีเวลานิดหน่อยครับน้องออฟครับตอนนี้เอาความรู้สึกเป็นไงฮะเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีเท่านั้นครับ
ความรู้สึกของออฟตอนนี้นะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื้นตันใจมากๆครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับทาง Workpoint แล้วก็เฮียหน่อยมากๆครับออฟจะปฏิบัติหน้าที่คำว่าหมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยให้เต็มที่ครับ
เอาละฮะ พี่หน่อยสุดท้ายแล้วเหลือเวลาไม่มากครับดีขนาดนี้ถามจริงๆเราจะได้เจออีกไหมฮะ
ซีซั่นสองใช่ไหมฮะ มีแน่นอนครับผม
อ้าเอาละครับคุณผู้ชมครับเกมการแข่งขันเราเสร็จแล้วนะฮะแต่ว่าเรายังไม่จากไปไหนนะฮะเรายังเจอกันนะครับอย่าลืมชมความสนุกกันได้อีกนะครับสัปดาห์หน้ายังมีภาพบรรยากาศความสนุกสนานตั้งแต่รอบออดิชั่นจนถึงรอบ
ครับ
final นี้เลยนะครับและแน่นอนครับบอกได้เลยว่าพวกเราตั้งใจทำสิ่งนี้เพื่อความสุขของคุณผู้ชมและแน่นอน สำหรับหมอลำไอดอลเจอกันแน่นอนในซีซั่นสอง ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจกับพวกเราครับขอบคุณมากครับเชิญน้องบิวน้องเต๋าครับเชิญครับ ขอขอบคุณกรรมการขอขอบคุณคุณผู้ชมในทุกช่องทางครับสวัสดีครับ
โอเคครับ เรียบร้อยครับอ่ะปรบมือ เดี๋ยวมีถ่ายภาพนิ่งนะครับ ถ่ายสัมภาษณ์นะครับ ถ่ายภาพนิ่งถ่ายสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็มีจากลูกค้าถ่ายภาพนิ่งด้วยนะครับอ่ะพีอาร์เชิญครับ
ไม่หนัก
จะหนักหนักหนูถือช่วยไหม
พร้อมไหมพร้อม โอเคพร้อมนะครับ ห้าสี่สามสองอ้าวเป็นยังไงบ้างคะสำหรับแชมป์ซีซั่นนี้ค่ะออฟคะ
สำหรับออฟนะครับขอกราบขอบพระคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี Workpoint นะครับแล้วก็เฮียหน่อยเจ้าของรายการแล้วก็พี่ๆโปรดิวเซอร์ทุกคนนะครับผู้เบื้องหลังทุกคนนะครับที่ ทำให้พวกเราตั้งแต่วันแรกวันออดิชั่นจนมาถึงวันนี้รอบ final ก็ ออฟตอนประกาศผลก็เป็นวินาทีที่บีบหัวใจ เพราะว่าน้องๆทุกคนทำเต็มที่แล้วก็ออฟก็ทำเต็มที่ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับคะแนนโหวตพี่น้องทางบ้านนะครับแล้วก็ผลงานของออฟก็ได้ทำเต็มที่แล้วก็เต็มศักยภาพโชว์ศักยภาพของตัวเองแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับสำหรับวันนี้ก็ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นแชมป์หมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยครับ
ก่อนหน้านี้กดดันหรือใครมีความเครียดอะไรบ้างไหมอ่ะ
ออฟออฟถามว่ามีความเครียดไหมมีออฟออฟทำการบ้านทุกๆ ทุกๆอ่าแคมเปญทุกๆการประกวดเลยครับว่าเราจะเอาทีเด็ดอะไรออกมาโชว์ในรอบนี้ เราจะเอาแบบกลเม็ดเทคนิคอะไรออกมาโชว์อะไรเงี้ยออฟแบบคิดทุกอ่าทุกอ่าเขาเรียกว่าอะไร
ทุกรอบ
ทุกทุกรอบทุกรอบที่มีการประกวดเลยครับ แล้วก็ ดีใจครับพูดพูดอะไรไม่ออกเลยครับ ดีใจครับ
อยากให้เพื่อนๆบ้างพูดถึงออฟหน่อยเอออ่ะนนท์ก่อนก็ได้
สำหรับพี่ออฟนะครับก็สมมากมากครับผมสมมากกับคำว่าแชมป์นะครับผมพี่ออฟก็พร้อมทั้งศักยภาพนะครับผมคือพร้อมใช้มากๆนะครับผมไม่ใช่ว่าทุกคนไม่พร้อมนะครับทุกคนก็พร้อมเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้การตัดสินอยู่ที่ผู้ชมทางบ้านนะครับ ความเป็นมหาชนก็พี่ออฟสมเหมาะสมแชมป์ที่สุดครับ
ใช่ค่ะ ก็เราเห็นพี่ออฟตั้งแต่ครั้งแรกเนาะก็รู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่มีเอกลักษณ์ในตัวเองมาก ๆนะคะ แล้วก็เก่งแล้วก็เต็มที่ในทุกๆรอบ แล้วพวกเราทุกคนที่มารายการนี้ก็เต็มที่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะ มหาชนก็ต้องเป็นพี่ออฟสุรพลนะคะ
พี่ออฟเป็นคนที่เก่งมากๆค่ะ ตั้งแต่แบบว่าก่อนที่จะเข้ามาอ่าในรายการนี้เลยหนูติดตามพี่ออฟมาก่อนอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนเก่งมากๆ แล้วก็มงนี้สมมงมากค่ะ ไม่มีค้านตาเลย
ขอบคุณคร
ทุกคนัทุกคนสมมงมากจริงค่ะ
บ
แต่ว่าอืมขวัญใจมหาชนก็ต้องเป็นเขาจริงๆเนาะแล้วพี่พี่ออฟก็เก่งมากๆเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
เจอออฟแบบนี้แล้วซีซั่นสองที่ใครมาที่กดดันเปล่าเออเตรียมตัวเตรียมตัว
อืมมาตรฐานไว้สูงอยู่ค่ะ
เออ เอาจะบอกว่าซีซั่นต่อไปไม่แน่นะครับเฮียหน่อยอาจจะเปลี่ยนเกมไปเรื่อยๆก็ได้นะครับไม่อย่าอย่าชะล่าใจเพราะว่าคำว่าหมอลำไอดอลไม่จำเป็นว่าต้องรำได้อย่างเดียวต้องทำได้หลาย ๆ อย่าง แล้วก็ออฟเองก็เป็นคนหนึ่งที่พร้อมที่จะเรียนรู้และก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับ
ค่ะ
อ่าน้องนิ้วด้วยอ่ะ
ก็เอ่อหมายถึงซีซั่นสอง
ต้องเตรียมตัวซีซั่นสอง
ซีซั่นสองเนาะเอาจริงมันมันแบบว่าหลาย ๆ อย่างมันเปลี่ยนได้เรื่อย ๆ ก็ไม่เป็นการกดดันดีกว่าเนาะก็คือสำหรับคนที่เอ่ออยากแสดงความสามารถมาได้เลยค่ะ
ใช่ครับ
มาออดิชั่นกันเยอะ ๆ นะคะ เวทีนี้ต้อนรับทุกคนค่ะ
ได้ค่ะออฟรายการนี้ให้อะไรเราบ้าง
สำหรับรายการนี้นะครับหนึ่งเลยให้โอกาสครับเพราะว่าออฟได้มาพบเจอศิลปินระดับแนวหน้าของประเทศไทย แล้วก็ได้มาพบเจอพี่ๆน้องๆ เพื่อนๆผู้เข้าร่วมประกวด ซึ่งมันทำให้เรามีประสบการณ์ แล้วก็มีอ่าการพัฒนาในเรื่องของศักยภาพมากขึ้น เพราะว่าออฟก็มองว่าน้องๆที่เข้ามาประกวดเป็นครูออฟคนหนึ่งเช่นกันเพราะว่าเราแลกเปลี่ยนประสบการณ์อยู่ตลอดด้านหลังเวทีครับ
ค่ะ ใครเพิ่มเติมไหม
ให้ฝากเพลงหน่อย จากนี้ไปเพลงจะติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้างที่โชว์ไปเดี๋ยวทำเป็น เอ็ม วี ด้วย
ตอนนี้พวกเรา สี่ คนมีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ทั้ง สี่ คนเลยนะครับ ฝากแฟน ๆ ทางบ้านช่วยสนับสนุนด้วยก็แล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจพวกเราดันให้พวกเราได้เป็นศิลปินหมอลำไอดอลต่อไป แล้วก็เพลงของออฟก็คือเพลงรอรักภูกระดึงครับ
ครับแล้วก็กองยาววาปีขยี้ใจครับ
เมื่อยคักมักผัวเขาค่ะ
นี่
สิ้นรักวันสิ้นปีค่ะ แล้วก็ทุกเพลงจะมี เอ็ม วี ออกมาให้ทุกคนได้ชมเร็วๆนี้แน่นอน
ใช่แล้วครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่ๆ